ว้า
เดี๋ยวผมซดมั่งตา
<laughs>
สำลักซะมั้ง
แล้วตอนที่ใกล้ปิดภาคเรียนอย่างนาทีคุณครูก็ชวนไปไหนนะ
ไปศึกษานอกสถานที่ครับ ไปเช้าเย็นกลับครับ
แต่ช่วงนี้จ้าจ๋าเนี่ยเข้าสอบยัง
ยังค่ะ
อืมผู้ชายอ่ะ
ตอบแล้วครับ
ผ่านเปล่า
ผ่านครับ
เฮ้ยถ้าผ่านแล้วคุณครูก็บอกว่าไง
จะพาไปกินหมูกระทะครับ
<laughs> น่ารักจังเลยคุณครูหน่อไม้กองของเราเนี่ยคุณครูชื่ออะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ครูเตี๋ยวอืมน่ารักจุงเลยขอบคุณด้วยนะครับคุณครูอืมอร่อยจ๋าว่าไงรสชาติ
อร่อยที่สุดค่ะ
ถือว่าผ่านป่ะรสชาตินี้
ผ่านครับ
เฮ้ยตกลงนี้มันมันใช้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วเราอ่ะผ่านมา
ผ่านครับ
โอ้ย
ข้าวออกปาก
โอ้ยอายเขานะเนี่ย
เห็นไหมแล้วข้าวออกปากเลย
กำลังเคี้ยวอยู่เลย